สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นพยอมอายุ 1 ปีนะคะ ปลูกไปเมื่อประมาณเดือนกรกฎาคม 2566 นะคะ อันนี้ก็กรกฎาคม 2567 ได้ 1 ปีแล้ว ต้นเขาค่อนข้างจะโตช้านะคะ แล้วก็ทนแล้งพอประมาณค่ะ ก็จะมีบางต้นที่ตายไป ก็เดี๋ยวจะมาซ่อมนะคะ ปลูกเพิ่มเติม ส่วนนี้คือส่วนที่ยังเหลือรอดอยู่ เขาโตพอๆกันนะคะเนี่ย ไม่แตกต่างกันมาก ตัดไปดูภาพต้นสัก 1 ปีค่ะ นี่สูงกว่ากันเยอะเลยเห็นไหมคะ ต้นสักเขาโตดีมาก อันนั้นแต่งกิ่งกับลิใบไว้นะคะ เขาจะได้ต้นแบบสูงๆโปร่งๆ อันนี้ข้างหน้าก็เป็นไผ่ปักกิ่งค่ะ กับต้นชัยพฤกษ์นะคะ ชัยพฤกษ์ก็โตเร็วเหมือนกันนะคะ พยอมนี่แหละโตช้า เดี๋ยวจะเอาไม้ป่ามาแทรกระหว่างต้นพยอมนะคะ ก็จะได้เติบโตควบคู่กันไป อันไหนตายอีกอันนึงก็โตขึ้นมา จะได้ไม่ต้องเสียเวลาปลูกซ่อมแซมใหม่ทีหลังนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ